จังหวัดไหนบ้าง ครั้งที่แล้วมีมาจากใต้ก็มีค่ะ
ไหนใครมาจาก
จังหวัดไหน
อีสานบ้างมีใครมาจากภาคอีสานไหมเอาบ้านเดียวกันตัวนี้คนเฮ้านี่
อ่าบ้านไหนคนบ้านไหน
ฮะ
คนบ้านไหน
คนลาดพร้าว
<laughs> โอเคได้อยู่
เอ้าทำไมอ่ะก็จริงๆดูบัตรประชาชนผมก็ได้บ้านผมอยู่เขตลาดพร้าว
เออไม่เป็นไร
เออ
เราอิงตามบัตรประชาชนค่ะ
<laughs> ใช่
อดีตคืออดีต <laughs> อนาคตสำคัญสุด
<laughs> อ่ะใครมาจากภาคใต้หน่อยภาคใต้ภาคใต้มีไหมฮะแฟนคลับคุณอนันต์ภาคใต้มีไหม
ไหนคะมีใครมาจากภาคใต้ไหมวันนี
ตรงนั้นมีเห็นไหมฮะ
้ นะคะ
นะครับนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีใครมาจากทางภาคเหนือไหมคะ ยกมือเบาๆยกมือเบาคือวันนี้เดินทางมาจากหลากหลายจังหวัดเลยค่ะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ถามภาคเพราะว่างานประเพณีลอยกระทงเราไม่ได้จัดแค่ส่วนกลางอย่างเดียวคุณจอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรากระจายจัดทั่วทุกภาคเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ในภาคเหนือเนี่ยเชียงใหม่เขาก็ถือว่าเป็นประเพณีใหญ่
ค่ะ
นะครับก็จัดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืมค่ะ
ส่วนที่ตากนะเขาก็มีจัดเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็นกระทงสาย
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับนะหรือว่าถ้าใครแบบขยับไปที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
ร้อยเอ็ดก็มีประเพณีใหญ่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็คือแต่ละภูมิภาคเขาจะมีวัฒนธรรมประเพณีประจำท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะแต่ละถิ่นก็จะจัดตามเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตนเองนะคะรวมไปถึงที่นี่เราก็จัดเหมือนกันนะคะซึ่งที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีจัดหลายสถานที่นะคะอย่างที่บอกว่าลอยกระทงเนี่ยนะคะถือว่าเป็นวันสำคัญค่ะที่เราให้คุณค่าทั้งครอบครัวครอบครัวคืออะไรอย่างแรกคือครอบครัวสมาชิกรวมตัวกันค่ะพากันมาลอยกระทงมาอธิษฐานขอพรนะคะหรือจะเป็นทางชุมชนชุมชนคืออะไรอย่างเช่นตรงนี้ค่ะเราอยู่กับทางสำนักงานเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนของทางเขตนี้นะคะก็จัดขึ้นในส่วนของชุมชนเพื่อให้
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่แล้ว ครับ อืม ครับ
นะคะชาวชุมชนโดยรอบๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมเข้าถึงกิจกรรมได้มีการ
อืม
อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมนะคะช่วยกันสืบสานให้มาถึงในยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะถือว่ามีคุณค่าหลายๆด้านเลยสำหรับประเพณีลอยกระทง
ใช่แล้วครับ ใช่ครับก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้มาร่วมกันในการลอยกระทงเนาะแล้วก็ถือว่า
ค่ะ
ปีนี้เราเห็นแล้วว่ากระทงหลายๆประเภทเป็นกระทงแบบรักสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าโลกเราเนี่ยมันรวนกันจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็รณรงค์กันไว้หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงนะฮะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยร่วมในการที่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอาง่ายๆว่าคุยกันในครอบครัวนะฮะแล้วก็คนละหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงนะครับหรือถ้าใครดีกว่านั้นนะเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมผมแอบเดินไปเลียบๆเคียงๆเนี่ยเห็นบางบ้านพาน้องๆตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มาปลูกฝังเรื่องของการลอยกระทงเนี่ยแล้วบอกความหมายด้วยนะคุณแม่คุณพ่อน่ารักมากนะฮะบอกว่าก็เนี่ยถือว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคาไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อาค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการปลูกฝังความคิดที่ดีนะคะให้อนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมตั้งแต่เด็กนะ
ครับ